สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าวมือถือจากพรานทะเล
กลับมาสนุกกันต่อกับเรานะครับในเทปบันทึกรายการสัปดาห์พิเศษแบบนี้
ค่ะ
รวมมิตรกัน
ถูกต้องครับ
อ้าวล่ะครับแหมแต่ละข้อแต่ละคำถามนี่ก็ต้องขอบคุณพี่ไอน์สไตน์นะ
ใช่แล
ที่นำเอาคำถามสนุกๆแล้วก็รวมถึงครับเมื่อกี้ได้ไปเห็นภาพของหัวหน้าทีมตอบคำถามในการร่วมสนุกกับการทำกิจกรรมกับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนในรายการ
้ว ทั้งโชว์ทั้งของกินพวกเราเต็มที่จริง
ครับ
ๆ ค่ะ
ใช่ครับ
เต็มที่มากครับโดยเฉพาะพี่แพรนี่ของกินเต็มที่มากผมเห็น
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอด
เรามาเต็มจุดนี้
กิน
ฮะ
พูดเลย
ตลอด ใช่ไหม
แหมก็เป็นเรื่องธรรมดา
อ่า
เขาเอามาให้กินเราก็ต้องกิน เราก็ต้องเรียนรู
เรา เราเป็น้ตัวแทนน้องๆในการกินแทน
ใช่แล้วค่ะ ถูกทีมสีน้ำเงินอย่าเพิ่งตกใจว่าพี่เห็นแกกินหรอเปล่า
ทีมเลยอ่ะ
พี่เนี่ยต้องการสัมผัสถึงรสชาติและค้นหาคำตอบที่อยู่ในอาหาร
เออ
โอ้โห
ฉันจริงจังฉันพูดเลย
นี่พูดถึงคนจริงจังแบบนี้เนี่ยเวลาดารานักคิดของเราที่มาเป็นเหมือนกับปรัสนี
ค่ะ
ครับ
มาช่วยในการตอบคำถามน้องๆเนี่ยเขาจริงจังเหมือนกัน
จริงจังมากครับผมน่าสนใจแต่ก็อย่างบางเทปเนี่ยคือจริงจังไม่พอครับ
อืม
มีแบบป่วนด้วย
อ่า
อย่างของผมเนี่ยผมจำได้เลยครับมีเทปหนึ่งครับผมเขาเรียกว่าแก๊งสเมิร์ฟครับ
แก๊งสเมิร์ฟ
ครับแก๊งของพี่แพรครับ
แก๊งสเมิร์ฟสเมิร์ฟนี่คือแก๊งเตี้ยเหรอ
สเมิร์ฟ
เดี๋ยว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 
ทุกคน
สเมิร์ฟเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าตัวเตี้ย มันหมายความว่าเล็กๆ
อ่ะ
น่ารักกระทัดรัด
เอ
อ๋ออ่ะขอโทษ
คือ
อ
ขอโทษขอโทษ
พี่อาร์มพี่อาร์มจะหมายความว่าแพร ป่าน ฮารุ แล้วก็แอร์
อ่ะ
เตี้ยอย่างนั้นเหรอคะ
พี่ไม่ได้ว่าเตี้ยพี่หมายถึงตัวเล็กๆสั้นๆ
เออแบบว่า
เออพี่ว่าคำว่าสั้นๆน่ารักกว่าเนอะ
ฮะโอเคตัวใช้คำว่าตัว
เอ อ
ฉันเกลียด
สั้นๆตัวสั้นๆ
ฉันเกลียดอีตรงสั้นนี่แหละ แย่กว่าเตี้ยอีก
<laughs> เทปนี้นี่ป่วนผมมากเลยนะฮะเพราะว่าทุกคนนี่คือแบบไม่ไม่ปล่อยให้ผมแบบว่าได้ทำงานกันเลยต้อง
ใช่ครับ
คืออยากจะบอกว่าดารานักคิดมาในแต่ละเทปเนี่ย
ครับผม
ครับ
จัดเต็มทั้งหมดแล้วก็อยากเห็นภาพแบบโดยรวมอ่ะพี่อาร์ม
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะถ้างั้นไปชมกันเลยครับกับเหล่าบรรดาดารานักคิดคนเก่งครับ
ไปครับ
อย่ารอช้ากันอยู่เลยครับ ไปพบกับทุกความสนุกจากเหล่าดารานักคิด ที่สับเปลี่ยนแวะเวียนมามอบความสุขให้กับเรา ทั้งซุปตา ตลก นางร้าย พระเอก นางเอก โอ้ยเต็มไปหมดเลยละครับ และเตรียมพบกับความน่ารักของเกิร์ลกรุ๊ปสั้นๆ เล็กๆ น่ารักน่ารักของพี่แพรกันด้วยนะครับ ว่าจะวุ่นวายขนาดไหน
นี่คือซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย
ดินสลายสัญญาใจคนไหนบอกรักแล้วไม่ลวงหลอกคนที่บอกอยู่ที่ไหน ก็ฟ้ายังฟ้าอยู่ ดินก็ดูไม่เป็นไร รักเธอเป็นแสงนำไป ในคืนที่เรา ทางต่อไปที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย Loving you too much so much very much like now ไม่รู้ว่าเธอเธอจะไม่ถึงยาก จะชื่อได้ไหมหรือไม่ดวงใจฉันลือ
น้องๆครับ
ไม่เป็นไรครับพี่เบิร์ต
หยุดเลยครับ หยุดทุกความคิด ผ้าแดงที่น้องเห็นนี่นะครับ
ครับผม
เอาทรงอะไรดีครับ
ขอเป็นลานบินขอเป็นลานบินครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก
อันนี้ไม่ใช่มุกนะน้องๆ เพราะว่าทีมงานก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นโฟม
ยังมีนิทานนมนานกาเรปูนาคาเกตัวใหญ่สัน
พอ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 
เกี่ยวอะไรกับเพลง
โอ้ยคีเพี้ยนมาก
คือจะบอกว่า
คือถ้าจับสัตว์ทะเลเนี่ยเขาใช้มือ
ใช้มือมันก็หนีบเราจับ
เราจับไม่เป็นไงจับผู้ชายไม่เป็นเลยหลุดมือไง การที่น้ำมันไหลเข้ามาในฝั่งเนี่ยนะพอมันตีกลับมาเนี่ยขยะมันก็ล่องลอยอยู่ในทะเลเยอะมากชายคนนี้แหละเขาร่วมมือกับองค์การพิทักษ์สิ่งแวดล้อมของจังหวัดภูเก็ตร่วมมือกับเอกชน
รู้จักกับเขาเหรอ
รู้จักเพื่อนกันเรียนตอนป สี่
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ชื่อไอ้ไอ้ปืด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชื่อปืด
เออ
ลูกตะแป๊ะเปล่า
ใช่
ที่สองร้อยเจ็ด
ชายคนนี้
ขออนุญาตยืนนิดนึงนะคะ
ครับ
เพื่อที่ให้น้องๆเห็นภาพ
มีมาเหมือนกันเหรอเจ๊
เราก็มีอุปกรณ์เสริมเหมือนกัน
อะไรนี่บีบอยเหรอบีบอยเหรอ
ไม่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 โซ่ อันนี้เป็นโซ่
อ๋อ
โยโย โย สองมือกราบลงที่ตรงเหนืออาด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 
โยโย
ที่มันเป็นรถดับเพลิงของเด็กแนวโยโย
เด็กแนวโยโย
โยโย
ดูเขาเนี่ยของจริงของแท้ ไม่ใช่แนวของชาย ไม่ใช่แนวของชาย มันไม่ใช่แนวของชาย
อนุสาวรีย์พ่อกับลูก
ถ้าเขาเป็นพ่อลูกกันจริง เขาทำไมต้องสร้างไว้ห่างกันอย่างนั้น
เอา
เอาถ้าเป็นพ่อลูกกันจริงก็สร้างไว้ติดติดกันสิจะได้รู้ว่าเป็นพ่อเป็นลูกกัน
ติดกันติดกันไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าทำอย่างนี้ไม่ถนัด
มันมันเดาไม่ได้เลยว่าจะเป็นพ่อลูกกันอย่างแกกับลูกแกถ้าอยู่ห่างกันเขาจะเชื่อไหมว่าเป็นลูกแกอาจจะเป็นลูกคนข้างบ้านก็ได้
อาจจะเป็นลูกคนข้างบ้านก็ได้
ยังไงก็เป็นเฮ้ยลูกใครวะ
เด็กผมเนี่ยสุดยอดมาก
อ่ะ
มั่นใจเรื่องอินโดนีเซีย Stand up please ทักทายว่าอะไรนะทักทาย
Selamat datang
Selamat datang แล้วขอโทษ
I am sorry
เออนั่งไป
กันดีกว่าว่าดารานักคิดของเราเห็นว่าอย่างไรครับกาย
เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำดีเราได้เกรดเป็นตัวอักษรอะไร
บ้าเหรอบ้าฉันทำดีฉันได้ปั๊มรูปดาวใครได้ดาวเยอะ
นี่คือลูกขนไก่บอกอยู่แล้วนะครับการที่จะทำไงก็แล้วแต่ให้ลูกขนไก่นี้สนุกขึ้นมาทำไงเหมือนแบดมินตันบ้านเรานี่ครับ
ไปไปอะไร
ทำอะไรกินพายนึกไม่ถึงนึกไม่ถึงก็ชอบมุกปัญญาอ่อนแบบนี้
จะบอกว่าสิ่งที่น้องๆเห็นอยู่ตอบว่าอะไรนะสับปะรดเหรอถูก
การจะสร้างอะไรสักอย่างพี่ว่าเขาคงไม่คิดถึงสับปะรดหรือว่าแบบดูลูกข่างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ที่นั่นเขาสับปะรดขายดีที่สุดคุณ
ใต้ตึกมีรูปปั้นสับปะรดอยู่รูปปั้นมีรูปปั้นสับปะรดอยู่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
หยุดกันหนูว่าถ้านั่งอยู่ตรงนี้หนูไม่ปลอดภัยแล้ว ชัดนะจ๊ะ
ข้อ เอ นะครับน้องๆครับ
ชัดนะชัดนะ
ทีมสีแดงที่เมื่อกี้ยืนยันแบบปากต่อปากเลยว่าจะเลือกข้อ เอ ทั้งหมดเลือกมาถึงสามคนนะ
จริงแล้วน้องอ่ะเขาอาจจะหมั่นไส้ไงเพราะว่ามีคนปลื้มรอนอยู่ใช่ไหมพอไปนั่งใกล้ปุ๊บน้องเลยเกลียดปั๊บ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยตะลุยอาเซียนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะจำเราไม่ได้แอร์ค่ะส่วนเขาฮัลโหลค่ะป่านค่ะน้องแพรค่ะค่ะพี่ๆสองคนมาทำอะไรในรายการของพวกเราอะคะ
ก็จะมาบอกว่าเห็นบอกอยากไปตะลุยอาเซียนก็จะให้แพรเนี่ยพาน้องๆออกไปตะลุยอาเซียนกันได้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเขาต้องปลดพิธีกรเก่าออกใช่ไหมเราต้องแบบว่า say bye bye กับแบบพิธีกรเก่าอย่างเป็นทางการพร้อมนะทุกคนพร้อมสามสี่โอเค bye
เป็นยังไงกันบ้างครับความสนุกนะครับของเทปรวมมิตรนักคิดตะลุยอาเซียนในวันนี้นะครับสนุกไหมครับเป็นไงบ้าง
สนุกสิคะ
สุดยอดเลย
คือบางทีเนี่ยเราเนี่ยนะคะถ่ายรายการไปเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเห็นภาพไม่ชัดเพราะเราอยู่ณตรงนั้น
ใช่ครับ
แต่ย้อนกลับไปดู ความแค้นต่างๆมันก็กลับมาเลยค่ะ
ไม่แต่ว่าเรียกว่าสนุกนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าได้ระลึกถึงแบบว่าระยะเวลาที่ผ่านมาว่าเฮ้ยเราเดินทางผ่านแบบแต่ละประเทศมาเนี่ยมันมีคำถามมากมายเกิดขึ้นเลยอะ
ใช่ครับ
ใช
ได้ความรู้ด้วยครับผม
่
ที่สำคัญคือกว่าจะมาเป็นรายการแบบนี้กันได้โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
ได้เห็นสีหน้าน้องๆเวลาตอบคำถามเวลาลุ้นนะฮะว่าเขาจะเป็นตัวแทนโรงเรียนที่ทำให้โรงเรียนของเขาคว้าชัยชนะกลับไปได้หรือไม่
หืมถือ
โอ้มันเสียวาบเสียวาบเลย
เอาเอาตัวแทนดีกว่าเราสองคนเนี่ยถือว่า
อ่ะ
ครับ
เป็นหัวหน้าทีมนะคะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกรอนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมอย่างอย่างความรู้สึกของรอนเองใช่ไหมครับก็รู้สึกเราดีใจนะที่ได้มีโอกาสมาร่วมเขาเรียกว่าร่วมสนุกครับแล้วก็ร่วมได้รับความรู้ไปกับน้องๆด้วยเวลาน้องๆชนะอย่างเงี้ยเราพาลูกทีมชนะเราก็ดีใจไง
นั่นสิ
อือฮึ
ใช่แต่บางทีแบบพอแบบแพ้ก็แบบมีแบบ เสียใจนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถือว่าน้องๆได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกไปด้วย
นี่
ใช
ครับ
ตอนห่ลังๆเวลาที่ทีมสีแดงชนะนะฮะน้องๆครับพี่รอนเนี่ยดูเหมือนกับพอใจ
อ่า
ฮึกเหิม
<laughs> เกิดมาก
บางช่วงนี่ถึงขั้นเดินมาแบบว่า
เยาะเย้ยกันเลยทีเดียวเอ
เยาะเย้ยเลยอ่า
อ
ก็อย่างนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายร้ายกาจ
อ่า
ทำได้แม้กระทั่งผู้หญิงตัวเล็ก
โถ
<laughs>
ๆแต่เอาความรู้สึกแพ้บ้านดีกว่าการที่ได้เป็นหัวหน้าทีมสีน้ำเงินนะคะทุกครั้งที่ไปนั่งกับน้องๆเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นสมาชิกในโรงเรียนนั้นเลย
ครับ โอ้โห
เพราะว่าความรู้สึกของน้องๆแต่ละคน
เพราะว่าตัวเท่ากันเลยใช่ไหมครับผม
ไม่ใช่
เป๊ะเลย
ไม่ใช่
หมายถึงว่าพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยการตอบคำถามการใช้กระบวนการความคิดพอเราได้ปรึกษากับน้องๆค่ะ
ครับ
มันเป็นความรู้สึกเดียวกันว่าเขาอยากให้โรงเรียนชนะเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนชนะเหมือนกันแล้วก็ดีใจทำให้น้องๆเนี่ยได้ใช้กระบวนการความคิดอย่างเป็นระบบและเขาก็สามารถเอามาใช้ต่อได้
โอ้โห นี่ที่สำคัญครับวันนี้ได้ดูภาพบรรยากาศรวมมิตรของเราพิเศษ
ค่ะ
นอกจากคำถามสนุกๆนะครับที่พี่ไอน์สไตน์เป็นคนไปหาไปค้นมา
ค่ะ
เหล่าบรรดาดารานักคิดของเราที่นำเอาคำถามนะครับคำตอบมาบอกน้องๆกันยังมีในส่วนของน้องๆแต่ละทีมนะครับที่ใช้ความคิดเค้นวิเคราะห์แล้วก็เลือกตอบมาอย่างสุดความสามารถ
ครับ ถูกต้องเลยครับพี่อาร์ม
หัวหน้าทีมทั้งสองคน
ค่ะ
ยังมีเหล่าบรรดาผู้ใหญ่ใจดีครับที่ร่วมในการสนับสนุนและทำให้เกิดรายการนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน
ครับ
Together ได้อีกด้วยนะ
อ่
ถูกต้องเลยครับ
ต้องขอขอบคุณเป็น
า
ครับ
อย่างยิ่งเลยนะครับตลอดนะครับเวลาที่ผ่านมาครับกับสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน เอส ซี จี หนึ่งร้อย ปี เซเว่น อีเลฟเว่น ซัมซุงขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากเลยครับผม
ั บและสัปดาห์หน้านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับกับรายการนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ครับจะมีการออกอากาศเปลี่ยนเวลาเล็กน้อย
ครับผม
ขยับมาเร็วขึ้นแต่สนุกกว่าเดิมมากขึ้นแน่นอนครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
มาอยู่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาวันพุธนะครับที่นี่ Modern Nine ที วี ย้ำอีกทีครับ สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็น
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่เดิมครับ Modern Nine ที วี แห่งนี้วันพุธนั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับผมรับรองว่าความสนุกครับผมมีมากขึ้นแน่นอนนะครับยังไงฝากให้ติดตามด้วยครับนะ
แน่นอนครับ
ย้ำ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 
<laughs>
สี่โมงวันพุธโมเดิร์นไนน์ทีวีกลับมาเจอกับพวกเราและความสนุกแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ
สัปดาห์หน้าต้อนรับการย้ายเวลาใหม่เป็นวันพุธสี่โมงเย็นด้วยพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกชัยยามิชัยที่มาพร้อมนักร้องเสียงหวานยิ่งยงยอดบัวงามปิดท้ายด้วยตลกเสียงหวานเห็ดเพาะเชิญยิ้ม
เธอร้องลูกทุ่งได้เหรอเอาพี่เห็ดเพาะไหวไหมครับ
สบงค่ะ
สบาย
ในนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together วันพุธสี่โมงเย็นทางโมเดิร์นไนน์ทีวี